ถ้าหากว่าใครกำลังสับสนว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังทำอะไรกับชีวิตอยู่วะลองมาดูขั้นถัดไป สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่เวค่ะในช่อง web's way นะคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่พี่เวหายไปกับหนังสือคู่มือค้นหาทำไมที่แท้จริงของคุณนะคะหรือว่า Find Your Why ของคุณ Simon Sinek นะคะแล้วก็เขียนคู่กับคุณเดวิดเมดแล้วก็คุณปีเตอร์ด็อกเกอร์ด้วยนะคะตัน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 เล่มนี้นะจ๊ะแปลโดยคุณพอเลิศอิดสำนักพิมพ์วีเลิร์นราคา333 บาทดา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 โดยภาพรวมของเล่มนี้นะก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นแบบฝึกหัดส่วนต่อขยายจาก หนังสือเรื่อง Start with Why นะคะถ้าให้ดีมี2เล่มคู่กันมันจะโอเคมากเพราะว่าบาง แบบฝึกหัดเราก็จะงงๆว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะในหนังสือเล่มนี้เขาก็จะเชื่อมโยงไปกับเล่มที่แล้วด้วยถ้าหากเรามี2อันอ่านคู่กันมันก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะเรามาพูดถึงภาพรวมนะคะในเล่มนี้นะคะก็เป็นหนังสือที่เป็นแบบฝึกหัดมอบเครื่องมือให้เราตามหาสิ่งที่มันซ่อนอยู่ลึกๆในตัวเราว่าเฮ้ยเราทำสิ่งนี้มันไปทำไมวะเพราะว่าตัวคุณนักเขียนนะเขาจะบอกว่าเฮ้ยเราทุกคนอะมีแรงขับบางอย่างที่อยู่ข้างในเพียงแค่ว่าบางคนหาเจอบางคนหาไม่เจอถ้าสมมติว่าบางคนที่หาเจอเขาก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยเขาทำสิ่งนี้ไปทำไมแล้วมันก็จะมีแรงผลักดันให้เขาอะผ่านช่วงที่วิกฤตของสิ่งนั้นไปได้กับบางคนมีแรงขับเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าไอ้แรงผลักดันหรือว่าทำไมที่อยู่ในตัวเขาอ่ะมันคืออะไรทำให้เวลาที่มันเกิดความยากลำบากบางครั้งถ้าเราไม่ได้มีคำว่าทำไมที่ชัดเจนอะเราก็อาจจะไม่ได้มีแรงที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี้ไปก็ได้อันนี้เขาเลยบอกว่าเฮ้ยหนังสือเล่มนี้มันจะช่วยให้เราค้นหาสิ่งที่มันเป็นน้ำมันในตัวเราจริงๆเพื่อราดลงไปในความฝันให้มันโชติช่วงชัชวาลอะไรประมาณนั้นอันนี้พี่มวย <laughs> แต่หนังสือมันประมาณนี้อ่ะแล้วก็ในหนังสือแบ่งเป็น3 part หลักๆนะคะคือ part ที่1เขาพูดถึงภาพรวมหรือว่า recap ของหนังสือ Start with Why นะคะว่าและไอ้คำว่าทำไมเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงกับการใช้ชีวิตของเราหรือว่ามันจำเป็นยังไงที่เราจะต้องหา why ให้เจออ่ะเขาก็จะพูดถึงในกระบวนการนี้นะคะต่อไปใน part ที่2นะคะเขาก็จะอธิบายว่าไอ้กระบวนการการค้นหาจุดมุ่งหมายระดับบุคคลเนี่ยมันมียังไงบ้างคือในหนังสือมีทั้งระดับบุคคลแล้วก็ระดับองค์กรด้วยนะพี่มองว่าในเล่มนี้เน้นเป็นแบบ สำหรับ HR ไหมหรือว่าผู้ที่ทำการสัมมนาที่เกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจให้กับพนักงานที่เขาสนใจในด้านเดียวกันอะไรประมาณนี้เล่มนี้จะเน้นไปทางนั้นหลักๆนะคะแต่พี่ขอหยิบเป็นแค่ส่วนบุคคลมาแล้วกันเนาะแล้วก็ใน part ที่3นะคะเขาจะพูดถึงว่าและไอ้วิธีการเปลี่ยนจุดมุ่งหมายหรือว่าทำไมของเราเนี่ยให้มันเป็นความจริงมันทำยังไงได้บ้างพี่ก็ไปดำมาดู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 ลองทำตามดูแล้วก็เฮ้ย มันมีแบบนั้นจริงๆแล้วมันทำให้สิ่งที่เราสับสนวุ่นวายว้าวุ่นอยู่เนี่ยว่าเฮ้ยเราทำอะไรอยู่วะ หลังจากที่พี่ว่างงานแล้วอยากเดินตามความฝันนะบางทีไอ้คำว่าทำตามความฝันอะมันอาจจะไม่ได้ เจาะลึกเข้าไปในใจมากพอมันทำให้บางครั้งที่มันเจอเรื่องยากๆพี่ก็อยากจะปิดแล้วก็กลับไปทำตามแนวเดิมอะไรเงี้ยแต่พอพี่ลองไปทำอันนี้ดูเอ้ยเวลาเรารู้สึกท้อแท้เรามองไปที่กระดานหรือว่ามองไปที่เขาเรียกว่าจุดมุ่งหมายของพี่พี่ก็จะมีแรงบันดาลใจแล้วก็จะมีแรงใจในการทำมากขึ้นอันเนี้ยทำมาแล้วได้ผลในอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เลยเอามาแชร์ในวันนี้นะจ๊ะอ่ะมาเรามาดู part ที่หนึ่งดีกว่าไอ้ part ที่นี้เขาบอกว่าไอ้ใจความสำคัญของหนังสือที่พูดถึงว่าทำไมต้องเป็น Start with Why เขาบอกว่าสำหรับใครที่ไม่ได้อ่านหนังสือStart with Why นะคะพี่ขอ recap สั้นๆเขาบอกว่าการทำงานหรือว่าการตั้งเป้าหมายบางเป้าหมายสามารถแบ่งออกได้เป็น3ลำดับก็คือ what how แล้วก็ why what เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่วงกลมที่อยู่นอกสุดเลยสิ่งที่คนมองเห็นเลยว่าเราทำอะไรสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่น พี่เว็บขายขลุ่ยจีนนั่นคือสิ่งที่ผลิตภัณฑ์ที่พี่เว็บเสิร์ฟให้กับลูกค้าใช่ไหมพี่เว็บขายอะไรอันนี้เป็นเปลือกทั้งหมดต่อไปเขาบอกว่า how พี่เว็บขายสิ่งนั้นยังไงหรือว่าเราทำไอ้เจ้าสิ่งนี้อย่างไรก็คือพี่เว็บขายออนไลน์พี่เว็บไม่ได้มีหน้าร้านบางคนอาจจะมีหน้าร้านบางคนอาจจะมีไปฝากขายตามห้างอ่ะพี่เว็บเลือกขายออนไลน์ก็คือพี่เว็บ how แล้วพี่เว็บมี what ก็คือผลิตภัณฑ์ของพี่ขลุ่ยจีนพี่เว็บมี how คือพี่เว็บขายออนไลน์ผ่านทางFacebook Market อ่ะพี่ยังไม่ได้ลงใน Shopee หรือ Lazada เลยนะผ่านแค่ทางเพจ Facebook อ่ะแล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าทำไมเราถึงต้องขายมันก็เราก็แค่อยากหาเงินไงแต่คำว่าแค่อยากหาเงินเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราสามารถแยกเส้นทางการหาเงินได้เป็น108วิธีเหมือนที่พี่บอกว่าพี่อยากเดินตามความฝันอ่ะ ไอความฝันของพี่มันมีวิธีทางเดินแม่ง18ล้านวิธีอ่ะพี่ก็เลยรู้สึกว่าการกำหนด why หรือว่าทำไมมันจะทำให้ง่ายขึ้นพี่ก็เลยวิเคราะห์ว่าแล้วไอตอนขายขลุ่ยจีนเนี่ยทำไมพี่ถึงเลือกขายขลุ่ยจีนแล้วมันสร้างอาชีพให้พี่อยู่ได้มาประมาณเกือบ10ปีเนี่ยเพราะอะไรก็มองกลับไปก็เพราะว่าอ๋อเพราะว่าตั้งแต่เดิมจิตใจของพี่นั่นแหละคือแค่อยากจะสอนขลุ่ยจีนให้กับลูกศิษย์ที่ไม่สามารถมาเรียนได้แล้วคราวนี้พอสอนไปสักพักหนึ่งก็มีคนมาติดตามมากขึ้นกลายเป็นว่าคนเหล่านั้นก็เปรียบพี่คิดเองนะเปรียบเสมือนลูกศิษย์พี่พี่ก็เลยมองว่าแล้วลูกศิษย์พี่ถ้าเขาหาซื้อขลุ่ยไม่ได้แล้วเขาจะเรียนกับพี่ยังไงพี่ก็เลยไปควานหาขลุ่ยจีนที่มันได้มาตรฐานเป่าดีราคาไม่แพงเอามาขายก็กลายเป็นว่ามันก็เป็นแบบตอบโจทย์ทั้งหมดเลยว่าทำไมพี่ทำงานนี้มาได้เป็น10ปีแล้วยังรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำต่อด้วยอะไรประมาณเนี้ยก็อ๋อเราเข้าใจแล้วเพราะว่า why ของพี่คือต้องการให้ลูกศิษย์ของพี่หาขลุ่ยที่ราคาไม่แพงมากได้เสียงมาตรฐานนั่นเองนะจ๊ะ ก็จบพี่เลยบอกว่าเอ้ยว่าพอพี่ตอบคำถามไอ้วงกลม3อันนี้ได้แบบชัดเจนมันทำให้พี่แบบต้องกลับมาถามตัวเองใหม่เลยว่าเฮ้ยไอเดินตามความฝันเนี่ยทำไมเราต้องเดินตามความฝันนี้วะเขาบอกว่าถ้าเรามีแกนหลักชีวิตเราจะง่ายขึ้นมากเอ้ยมองย้อนกลับไปเมื่อ10ปีก่อนหรือว่าประมาณ5ปีก่อนเฮ้ยมันชีวิตมันง่ายจริงๆเพราะว่าเราโฟกัสแค่จุดเดียวเราตอบคำถามทั้งหมดเลยว่าเราทำสิ่งนี้ไปทำไมทำ YouTube ที่ไปเกี่ยวกับขลุ่ยจีนเนี่ยอัดไปทำไมเอาขลุ่ยจีนเข้ามาขายไม่ว่าจะมีโอ้โหปัญหาเรื่องโรงงานนี่นั่นเราทำไปทำไมเรามีแบบคำตอบให้มันทั้งหมดมันทำให้ตัวพี่สามารถจัดการชีวิตได้เรียบง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าพี่โฟกัสแค่อย่างเดียวเลยว่าเราจะทำยังไงให้ลูกศิษย์เราสามารถมีของที่ดีใช้แล้วก็มีที่สามารถฝึกซ้อมได้ด้วยอะไรประมาณนี้มันเรียบง่ายมากถ้าหากว่าเราจัดการอันนี้ได้ มันก็เลยมาตอบโจทย์ในส่วนนี้ว่าตอนนี้ความฝันของพี่ที่พี่คิดว่าพี่อยากจะทำความฝันของพี่พี่หา why ตัวเองไม่เจอแบบชัดๆมันทำให้สับสนเพราะว่าพี่ก็กลายเป็นว่าเอ้ยเราไม่รู้ว่าอันนี้เราควรจะทำไหมหรือว่าอันนี้เป็นโอกาสที่เราควรจะต้องคว้ามันไว้ไหมมันสับสนปนเปไปหมดเพราะว่าพี่ยังไม่มี why ที่มันชัดเจนมากเท่ากับตอนที่พี่ขายคุยจีนนั่นเองนะคะและถ้าหากว่าใครกำลังสับสนว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังทำอะไรกับชีวิตอยู่วะลองมาดูขั้นถัดไปของหนังสือเล่มนี้กันนะจ๊ะคราวนี้เข้าสู่ part ที่2นะคะ part ที่2เขาบอกว่ากระบวนการค้นหาจุดมุ่งหมายมีอะไรบ้างเขาบอกเลย1ให้เรารวบรวมและก็แบ่งปันเรื่องราวก็คือเหมือนประมาณว่าให้เราอะนึกว่าในสมัยก่อนหรือว่าในเด็กๆมันมีความทรงจำที่มันดีมากๆแล้วมีความทรงจำที่มันแย่มากๆแล้วก็ดูว่าเรารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นั้นๆเขียนออกมานะคะเขาบอกว่าใช้ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงในการรวบรวมเรื่องราวของเราบางคน เริ่มคิดไม่ออกแต่เราค่อยๆย้อนกลับไปไม่ต้องเด็กมากก็คือย้อนกลับไปเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นปีก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นมันจะค่อยๆพลั่งพลูออกมาก็คือเขาให้จดนะคะพอจดเสร็จแล้วให้เราระบุแก่นสำคัญยกตัวอย่างเช่นพี่แบบเป็นคนชอบสอนใช่ไหมเพราะว่าตอนเด็กๆพี่จะชอบเล่นคนเดียวสมัยนั้นอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็มีอาม่าก็จะไปยุ่งกับงานบ้านของเขาเราก็จะอยู่คนเดียวเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเหงาเราก็เล่นกับตุ๊กตาเราก็จะเล่นเป็นคุณครูสวัสดีค่ะนักเรียนอะไรเงี้ยก็พี่ก็เลยเขียนระบุแก่นสำคัญของพี่ก็คือพี่ชอบสอนแล้วก็อีกอันนึงชอบเล่นเกมที่เป็น แนวเก็บเลเวลอ่ะมันก็เขาบอกให้ระบุแก่นสำคัญใช่ป่ะและไอการที่พี่ชอบเล่นเกมแบบเก็บเลเวลอ่ะมันคืออะไรก็คือพี่ชอบที่จะเก่งขึ้นเรื่อยๆเข้าใจป่ะคือเหมือนเราอยากจะเป็น เล่น Ragnarok สมัยก่อนโอ้โหยุคนั้นใครก็ต้องรู้ อยากจะเป็น นักธนู hunter อยากจะเก่งขึ้นเรื่อยๆอยากจะยิงเร็วขึ้นเรื่อยๆอยากจะยิงแม่นขึ้นเรื่อยๆชอบการที่ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆสมมติว่าพี่เก็บเลเวลจาก10ขึ้นไปเป็น20ขึ้นไปเป็น30พี่ก็สามารถล่า monster ที่เก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราภูมิใจว่าวันนี้เราแบบไปล่าในพื้นที่ที่เราอาจจะไม่เคยไปมาก่อนนั่นคือสิ่งที่พี่ชอบก็คือพี่ชอบพัฒนาบางอย่างขึ้นมาแล้วก็ย้อนกลับไปอีกว่าเฮ้ยพี่แบบเป็นคนชอบดูหนังแล้วก็ชอบเสพพวกงานศิลปะก็เลยถามว่าทำไมเราถึงชอบเสพมันวะเราชอบอะไรในนั้นก็คือพี่ชอบเสพเรื่องราวเนื่องจากอย่างที่บอกเป็นเด็กเหงาอยู่บ้านคนเดียวก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเล่าเรื่องให้ตุ๊กตาเราฟังก็ชอบเสพเรื่องราวชอบเขาเรียกว่าอะไรชอบของที่ระลึกที่แบบดูแล้วรู้เลยว่ามันมีนัยยะยกตัวอย่างเช่นเพชรชอบดูงานศิลปะที่เป็นรูปปั้นเราจะเข้าไปดูว่าเฮ้ยเขาอะปั้นสิ่งนี้มาเพื่ออะไรล่าสุดเก็บ art toy ไงเพราะว่าใน art toy มันมีนัยยะมันมีความหมายของมันทำไมถึงชอบเก็บไม่ใช่แค่น่ารักมันมีเรื่องราวพี่เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นแก่นสำคัญจริงนี่ว่าถ้าหากว่าใครสนใจที่จะทำไอ้หา why ของตัวเองลองเขียนดูว่าเฮ้ยเรามีประสบการณ์อะไรที่มันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆแล้วเราลองดูซิว่าทำไมมันถึงมีความทรงจำที่ดีกับเราหรือว่าอะไรทำให้เราอะรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเจ้าความทรงจำเนี้ยเป็นความทรงจำที่ดีกับเราถ้าเราตอบอันนี้ได้มันก็จะเห็นแล้วว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรแล้วก็เข้าสู่อันที่3เขาเลยบอกว่าให้เราร่างแล้วก็ขัดเกลาแสดงจุดมุ่งหมายเขาบอกว่าจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยมันจะต้องเรียบง่ายชัดเจน ทำได้จริงแล้วก็ให้ความสำคัญกับผลกระทบที่เราต้องการต่อคนอื่นด้วยหรือว่าเราใช้ถ้อยคำในเชิงบวกที่สะท้อนให้เห็นถึงตัวตนของเรายกตัวอย่างเช่นการระบุแก่นสำคัญเดี๋ยวแชร์เลยถ้าเขียนเป็นสั้นๆพี่จะบอกว่าเพียบชอบความสำเร็จ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรก็ได้ที่พัฒนาแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้น แก่นสำคัญที่2ของพี่ก็คือชอบสร้างของระลึกความทรงจำก็คือเหมือนประมาณว่าพี่จะชอบสร้างอย่างเขียนบูโจก็เป็นสิ่งที่สร้างระลึกความทรงจำเนาะการถ่ายรูป IG การบันทึกลงไปใน YouTube อย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาพี่อยากจะกลับมาดูพี่ก็จะมองเห็นใช่ไหมแล้วก็แก่นที่3ของพี่ก็คือพี่แบบชอบดูสิ่งที่คนอื่นสนใจเพราะอะไรเพราะว่าอยากจะตอบคำถามได้ว่าเอ้ยคนนี้สนใจเรื่องนี้อยู่เรารู้เรื่องนี้เหมือนกันคนนี้สนใจเรื่องนี้เราก็รู้เรื่องนี้เหมือนกันก็คือชอบอะไรประมาณนี้แล้วก็อันสุดท้ายคือชอบทำงานอยู่กับตัวเองอย่างเนี้ยเคยไปสมัครงานที่เป็นแบบเขาเรียกนะออฟฟิศหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทนะก็ค้นพบว่าตัวเองไม่ได้เหมาะกับวัฒนธรรมทำงานในบริษัทต้องบอกว่าเรื่องเวลาของพี่มีผลมากพี่เป็นคนทำงานเช้าได้ยากมากเคยไปรับงานเพื่อนแล้วก็เสียใจจนถึงทุกวันนี้ว่าเราอ่ะไม่สามารถแสดงศักยภาพหรือว่าทำให้เพื่อนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราทำงานได้เต็มที่เพราะว่างานที่เรารับเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกับเวลาของพี่จริงๆมันกลายเป็นว่าพี่ก็คือเบลอๆงงๆบางทีหลับด้วยจนตอกย้ำตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่ได้เหมาะกับการรับงานที่มันเป็นแบบโซนเช้ามากๆในแก่นสำคัญของพี่คือพี่ต้องการใช้ชีวิตในแบบที่พี่ชอบ <laughs> ประมาณนั้นพอพี่ได้อันนี้มาแล้วนะ พี่ก็ขบคิดว่าพี่ต้องทำยังไงบ้างคุณนักเขียนเขาให้แนะนำว่าจุดมุ่งหมาย1อันของเราจะต้องมีแค่1ประโยคเท่านั้นก็คือคำว่าต้องแล้วก็ขีดสิ่งที่เรา จะทำแล้วก็เพื่อแล้วก็สิ่งที่เราจะให้โลกใบนี้ มันแค่นั้นเลย แค่นั้นพี่ก็เลยบอกว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยวะคราวนี้ก็เลยมองย้อนกลับไปว่าและตอนทำขลุ่ยอ่ะ10 ปีที่ผ่านมาทำไมถึงทำได้ก็เลยเราเขียนว่าเพียงต้องหาขลุ่ยจีนราคาย่อมเยาและเสียงมาตรฐานเพื่อให้ลูกศิษย์ที่กำลังฝึกด้วยตัวเองสามารถเข้าถึงสิ่งนี้ได้เชื่อ มันแบบเฮ้ย มันคือใช่เลยมันคือ1ประโยคจริงๆ1ประโยค1จุดมุ่งหมายพี่แบบเอาวะไหนล่าสุดในปีนี้ขอจุดมุ่งหมายแบบแน่นๆเน้นๆนี่มันก็เดือน3แล้วนะแล้วก็ถ่ายวันนี้วันที่20แล้วนะใช้เวลาไปเกือบ70วันแล้วเด้อเพิ่งมาหาวายแต่ไม่เป็นไรเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน มาพี่ก็เลยเริ่มว่าแล้วความฝันของพี่เนี่ยปีนี้พี่จะทำอะไรพี่ก็เลยคิดตกผลึกของตัวเองออกมาว่าเพื่อว่าต้องสร้างแนวทางการพัฒนาตัวเองจากสิ่งที่ตัวพี่สนใจนะหรือว่าวงเล็บว่าเป็น the best of me นะคะเพื่อเป็นตัวอย่างว่าเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็เลือกเส้นทางของตัวเองได้ไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนก็ตามเฮ้ยนี่คือสิ่งที่พี่อยากจะทำในปีนี้เป็นจุดมุ่งหมาย <laughs> แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือพี่ต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองและด้านการเงินเพื่อที่พี่จะได้สามารถดูแลครอบครัวของพี่ได้อันนี้ก็คือเป็นจุดหมาย why ส่วนตัวเลยว่าทำไมพี่จะต้องออกกำลังกายทำไมพี่จะต้อง บริหารบัญชีเรื่องการเงินเพราะว่าพี่อยากจะดูแลคนที่พี่รักได้นี่คือจุดมุ่งหมายในการทำของพี่หลังจากนี้พี่พอมันได้จุดมุ่งหมายนี้นะเฮ้ยชีวิตจากที่เคยสับสนจากที่เคยรู้สึกว่าเอ๊ะเราควรจะต้องไปค้าขายอาร์ตทอยเลยไหมนะ มันไม่ใช่อ่ะพี่ชอบเสพเรื่องราวอ่ะพี่ชอบดูมันอ่ะมันไม่ใช่พี่แบบชอบขายมันเพราะว่าซื้อมาแล้วบางทีอ่ะกำไรแล้วนะแต่ไม่กล้าขายเพราะว่าเราชอบเสพเรื่องราวจากเขาอะไรประมาณนี้มัน พอมันรู้พวกเนี้ยชีวิตมันง่ายขึ้นจริงๆแต่ก็ต้องบอกนะคะว่าพี่ว่าอ่านหนังสือเกี่ยวกับการหา why หรือว่าการตามหาการเดินตามความฝันมาค่อนข้างเยอะแล้วมันทำให้มันอาจจะมีตะกอนเล็กๆที่เป็นความรู้ส่วนหนึ่งหรือว่าทุกครั้งที่พี่ตอบคำถามตามหนังสือเล่มเก่าๆที่พี่เคยอ่านเมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ยมันนอนก้นอยู่คราวนี้พอพี่ขุดลึกลงไปอ่ะมันก็เลยโผล่กลับขึ้นมามันเลยดูง่ายที่จะหามันขึ้นมาฉะนั้นใครที่บอกว่าโอ้พี่หนูทำไม่ได้หรอกเฮ้ยน้องพี่เพิ่งมาอ่านเองพี่จะไปรู้ได้ยังไงว่าพี่มีอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะคะเราต้องใช้เวลาแต่คุณนักเขียนเขาบอกว่าถ้าจะให้ดีแนะนำให้จับเวลาก็คือสมมติว่าเราจะหารวบรวมเรื่องราวอย่างเงี้ยขอเป็น30นาทีถึง1ชั่วโมงอ่ะแล้วก็ระบุแก่นสำคัญเนี่ยเอาแค่ประมาณ 15-30 นาทีก็พอแล้วก็สุดท้ายที่เขียนออกมาเป็นเหมือนคำขวัญ <laughs> ในคำขวัญไหมหรือว่าระบุสิ่งที่เราจะต้องทำเพื่ออะไรบางอย่างเนี่ย15นาทีก็พอแล้วอันนี้เป็นกระบวนการที่ทางคุณนักเขียนเขาแนะนำมานะคะสำหรับการหาเป้าหมายส่วนบุคคลนะจ๊ะ แล้วก็ part สุดท้ายที่เขาบอกว่าแล้วเราจะทำไอ้จุดมุ่งหมายให้มันเป็นความจริงได้ยังไงมันเป็นแก่น3เรื่องหลักๆที่พี่มองว่าในหนังสือหลายๆเล่มเขาก็มีก็คือ1ให้ตีวงแก่นสำคัญเพื่อให้แคบลงเขาบอกว่าไม่ควรเกิน5ข้อหนึ่งเลยคือดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพทางการเงินของตัวเองเพื่อดูแลครอบครัว2ก็คืออยากจะพัฒนาตัวเองในสิ่งที่ตัวเองสนใจเพื่อเป็นหลักฐานหรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นอ้างอิงเล็กๆได้ว่าเฮ้ยมันมีคนที่เขาเลือกที่จะทำตามความฝันของตัวเองแล้วมันทำไปเป็นยังไงแล้วมันได้ผลยังไงก็คืออยากจะเป็นหลักฐานแล้วก็ถ้าหากว่าใครก็ตามที่สนใจที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองเราทำได้ชีวิตอยู่ในมือเราประมาณนี้แล้วเขาบอกว่าระบุวิธีการของเราก็คือไอ้ดูแลสุขภาพเนี่ยก็คือต้องออกกำลังกายกินดีนอนดีด้านการเงินก็คือไม่ใช้เงินสเปะสปะฟุ่มเฟือยซีซัวแล้วก็ต้องหาเงินเข้าด้วยแล้วก็เรื่องการพัฒนาตัวเองเนี่ยเราก็จะแตกออกมาเป็นใน list เดี๋ยวเราไปเจอกันในช่อง YouTube ในคลิปถัดไปอีกทีเนาะฉะนั้นยกตัวอย่างออกกำลังกายก่อนเลยคือ1พี่ไม่ต้องออกกำลังกายแบบ cardio ทุกวันเดินวันละ45นาทีทุกวันนี้เดินอยู่นะคะหลังๆเริ่มขี้เกียจไม่ใส่รองเท้าเริ่มปวดขาก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราต้องใส่รองเท้าแล้วมันก็คือกำหนดเลยว่าเราจะเดินทุกวันประมาณ45นาทีเป็นระยะเวลา 3 เดือนแล้วมาวัดผลอีกทีนึงนะคะแล้วก็จะต้องเริ่มออกกำลังกายแบบ body weight เพื่อเริ่มเอาเครื่องออกกำลังกายที่เคยซื้อไว้เริ่มมาออกกำลังกายเริ่มดึงอะไรเงี้ยจัดกี่เซตเซตเท่าไหร่บันทึกยังไงอันนั้นก็คือต้องแตกออกมาเป็นแผนอีกนะคะต่อไปอันที่3ก็คือบอกให้กำหนดบริบทก็คือให้เขียนอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับบริบทในการลงมือทำตามวิธีในแต่ละข้อยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าพี่พูดถึงเกี่ยวกับการออกกำลังกายใช่ไหมพี่ก็จะพูดถึงเรื่องถ้าหากว่าอยากดูซีรีส์ให้ดูบนลู่วิ่ง เข้าใจปะก็คือไม่ว่าพี่จะเดินหรือทำอะไรก็ตามให้พี่ไปยืนอยู่บนลู่วิ่งแล้วค่อยดูซีรีส์มันเป็นบริบทที่แบบมันจะทำให้เราสามารถทำไปได้อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือ part หลักๆนะคะที่จบเกี่ยวกับการค้นหา why ส่วนบุคคลนะในเล่มนี้ยังมีการค้นหา why สำหรับองค์กรแล้วก็วิธีการจัดสัมมนาว่าเฮ้ยเราจะให้คนในองค์กรของเราเนี่ยรู้ได้อย่างไรว่าบริษัทเรากำลังจะไปทางไหนมี why ร่วมกันมีความเข้าใจร่วมกันเพื่อที่ว่าทุกคนในบริษัทเวลาตัดสินใจอะถ้าเขารู้ว่า why ของบริษัทคืออะไรมันจะอ้างอิงได้แล้วก็อาจจะตัดสินใจไปในทางเดียวกันได้ง่ายขึ้นนะจ๊ะอันนี้เล่มนี้เลย เป็นแบบฝึกหัดแล้วก็ มันดูเหมือนเป็นขั้นตอนที่เรียบง่ายนะแต่ใช้เวลาค่อนข้างเยอะพอสมควรถ้าหากว่าเราอาจจะไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อนนะจ๊ะแล้วก็พี่มองว่า why มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆด้วยนะถ้าหากว่าเรายังไม่เจอสิ่งที่มันเป็นตัวเราจริงๆอ่ะมันเปลี่ยนไปได้แล้วก็ในท้ายเล่มของหนังสือเล่มนี้เขาก็จะมีการตอบคำถามซึ่งเป็นคำถามที่พี่มองว่าน่าสนใจเขาบอกว่าเงินน่ะสามารถเป็น why ของเราได้ไหมคุณนักเขียนเขาบอกว่าเงินน่ะไม่สามารถเป็น why ของเราได้ตัวเงินน่ะเป็นสิ่งจำเป็นแต่ไม่ใช่ why เพราะว่าถ้าหากว่าเราอ่ะต้องการแค่เงินใช่ปะมันจะกลายเป็นว่า ชีวิตเรามันสามารถหาเงินได้หลายล้านรูปแบบเลยเว้ยแล้วมันก็จะกลายว่าสุดท้ายเราก็จะสับสนเพราะว่า อารมณ์ของเรามันจะผันแปรขึ้นไปกับตามเงิน why ที่ดีมันควรจะเป็นการสร้างบางอย่างเพื่อมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่น มันประมาณนี้แต่ก็จะมีบอกว่าแล้วก็คือหาเงินได้เยอะๆเราไปทำบุญไงแต่คุณนักเขียนเขายังจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะอยากได้เงินเพื่อไปอะไรก็ได้สมมติว่าพี่ว่าอยากจะได้เงินเพื่อที่จะเอาไปดูแลครอบครัว why ของคุณไม่ใช่ทำเพื่อเงินนะคุณคือทำเพื่อครอบครัวคุณคือรักครอบครัวอยากให้มองข้ามเรื่องเงินไปก่อนเพราะว่าเงินมันเป็นปัจจัยที่เอาไว้ซื้อบางสิ่งฉะนั้นไอ้บางสิ่งนั่นแหละคือสิ่งที่คุณทำเพื่อมันไม่ใช่เพื่อเงินถ้าหากว่าเราหา why แล้วมันปรากฏว่ามันเป็นตัวเงินเนี่ยให้ถามเราอีกว่าเราจะใช้เงินเหล่านี้ไปทำอะไรอะไรที่เรามองว่าเงินเหล่านี้จะไปแลกมาก็เขาเลยบอกว่า มันไม่ใช่ตัวเงินนะถ้าเป็นตัวเงินแปลว่ามันอาจจะใกล้เจอแล้วว่าเราหาเงินมันไปทำไมเราแค่ต้องถามลึกเข้าไปเหมือนที่แฟนถามพี่ว่าเฮ้ยเธอจะเอาเงินที่เปิดร้านอาร์ตทอยแล้วขายได้เงินมาเนี่ยเอาเงินไปทำอะไรพี่เลยบอกอ๋อใช่ฉันแค่เอาเงินตรงนั้น มาใช้ชีวิตแบบนี้ไงล่ะเห็นปะเพราะว่าตอนนั้นอะ why พี่ยังไม่แน่นไงตอนนี้ โอเคจบเล่มนี้ไง อยากจะพูดอีกนิดนึงนะ ล่าสุดวันนี้วันที่ 20 เนาะเขาพูดถึงเรื่องสารกัมมันตภาพรังสี พี่รู้สึกว่าเป็นห่วงทุกคนนะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีๆด้วย เดี๋ยวไป หาดูหนังที่เกี่ยวข้องก่อน ปกติ เตรียมรับมือกับเรื่องซอมบี้นะดูเรื่องซอมบี้ที่ <laughs> มันเกิดขึ้นได้น้อยมาก แต่ตอนนี้ก็คือ เอ๊ะ ฉันไม่เคยรับรู้ว่าถ้าหากว่ามันเกิดรังสีนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ ต้องไปหาคำตอบก่อนละเจอกันใหม่คลิปต่อไปบาย